สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าเนาะที่กำลังนะคะติดตามช่องทาง YouTube ของแอมอยู่ตอนนี้นะคะ ฝากช่องไว้ให้ติดต่อถึง 2 ช่องทางนะคะ ช่องทางของเพจ Facebook เนาะแอมฟอร์ดโปรดีนะคะ แล้วก็ช่องทางของ YouTube นะคะในช่องนี้เนาะแอมฟอร์ดโปรดีเช่นกันนะคะ ฝากลูกค้าเข้าไปกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ ภายในช่องจะมีรถ ให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ จะ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะคะ จนถึงตัวท็อปสุดเนาะที่เราจะมีให้ลูกค้าได้เลือกชมกันนะคะ ฝากเอาไว้ด้วยในช่องทางของเพจนะคะ จะมีรถภาพนิ่งสวยๆ แล้วก็โปรโมชั่นสวยๆ ให้ลูกค้าได้เลือกชมกันนะคะ แล้วก็ช่องทางของ YouTube นะคะ จะเป็นการ รีวิวรถส่งมอบลูกค้าทุกท่านนะคะที่ทางเราได้ทำการส่งมอบนะคะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ เรามารีวิวในรถยนต์ Ford รุ่น XLT นะคะ ให้เครื่องยนต์ลูกค้าถึง 2,200 ซีซี แล้วก็ให้แรงม้าถึง 160 แรงม้าด้วย แล้วก็มาในชุดสีของสีเทาดำด้วยนะคะ เรียกได้ว่ากำลังสุดฮอตยอดฮิตเช่นกันนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งฟรีๆในชุด F150 นะคะ จะเป็น 150 Spider นะคะ เรียกได้ว่าสวยงามมากนะคะ อยากให้ลูกค้าได้เข้ามาเยี่ยมชมกันใกล้ๆเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชุดแต่งเบื้องต้นที่แอมแต่งให้ลูกค้าแต่งออกมาได้สวยงามขนาดไหนนะคะ นะคะสำหรับชุดแต่งตัว F150 Spider นะคะ จะประกอบไปด้วยนะคะ ตัวกระจังหน้าใหญ่นะคะ ไฟ LED 3 ดวงตรงนี้ นะคะ แล้วก็ตัวกระจังหน้า FORD Ford นะคะ แล้วก็รวมถึงกันชนด้านใต้นะคะ เราให้ลูกค้าเป็นสีทูโทนนะคะ สีดำด้านตัดสีเงินนะคะ จะเรียกได้ว่าสวยงามมากจริงๆนะคะ ถ้าลูกค้าได้เข้ามาดูใกล้ๆเนาะสำหรับตัวกระจังตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าจะเอาสีอะไรนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สี เทาดำนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวด้านบน ซูมนิดนึงนะคะ ตัวด้านบนจะเป็นสกู๊ปทรงเรียบนะคะ เป็นสีทูโทน สีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ ใส่บล็อกลูกเต๋าให้ลูกค้าด้วยนะคะ งานสวยงามมากจริงๆนะคะ แล้วก็ชุดแต่งทั้งหมดนะคะ เรามีรับประกัน แล้วก็การันตีเข้าไปในประกันภัยชั้นหนึ่งให้ลูกค้าทุกชิ้นงานนะคะ ใส่ครอบไฟหน้าให้ลูกค้าด้วยเนาะสวยงามจริงๆนะคะ เดี๋ยวด้านข้างอีกสักนิดนึงนะคะ ด้านข้างจะใส่เป็นซุ้มล้อนะคะ ขนาด 6 นิ้วไม่มีหมุดนะคะ อันนี้ลูกค้าก็ยังสามารถเลือกได้นะว่าจะเอาซุ้มล้อขนาดเท่า มีหมุดหรือว่าไม่มีหมุดนะคะ แล้วก็ตัวแม็กยาง อันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นลาย ก้านนะคะของ Extreme นะคะ สีดำด้านตัดสี เงินเงานิดๆนะคะ เพื่อให้ล้อรถดูดุดันขึ้นสวยงามขึ้นนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวยาง Maxxis 700 นะคะ Bravo AT2 AT นะคะ เป็นยาง All Terrain นั่นเองนะคะสำหรับชุดแต่งที่ลูกค้า request มาท่านนี้นะคะ จะให้ใส่เป็นชุดสีดำด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวครอบโลโก้เบ้ากันรอยนะคะ ราวหลังคาอันนี้ ที่ลูกค้าอยากให้เราใส่เป็นสีดำด้านให้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญ คันนี้นะคะแอมจะเน้นตัวฟิล์มนะคะ จะใส่เป็นฟิล์มเซรามิกให้นะคะกัน UV ได้กันแดดได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกของลาบิน่า ยี่ห้อกาเซียรุ่นกาเซียนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกแท้ด้วยนะคะ มีการันตีรับประกันให้ลูกค้าด้วยเช่นกันนะคะ กันสาด แท้คู่ตัวโรงงานนะคะ สี่ข้างเนาะเราใส่ของแท้ให้ลูกค้าทั้งหมดนะคะ แล้วก็ ตัวชุด roll bar หลังเหล็กของ Outlander นะคะ อันนี้เป็นสีดำด้านตัดโลโก้แดงนะคะ ใส่ รับน้ำหนักได้จริงนะคะ บรรทุกได้จริงนะคะ แล้วก็มีการันตีด้วยที่สำคัญเนาะแล้วก็ครอบฝาถังด้านท้ายของกระบะนิดนึงค่ะ ตัวครอบไฟท้ายนะคะ อันนี้เราใส่เพิ่มให้นะคะ เบ้ากันรอยมือเปิดตัวนี้เราใส่เพิ่มให้ ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ตัว กันชนท้ายเหล็กของ Outlander นะคะ ใส่เพิ่มให้ลูกค้าทั้งหมดนะคะ เราถอดตัวเก่าออกทั้งหมดด้วยนะคะ แล้วก็กรอบป้าย ไฟส่องป้ายกระบะด้วยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากได้โปรโมชั่นเหมือนรถคันนี้แต่งฟรีๆนะคะกำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดเชียงรายในวันสองวันนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันหลังสงกรานต์เนาะเพราะว่าตอนนี้คิวส่งมอบเยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะเดินทางไปพิโลกอีกเนาะในชุดของสีน้ำเงินนะคะ เดี๋ยวรอรีวิวของเราดีกว่านะคะ ว่าเราจะใส่อะไรเพิ่ม เราจะแต่งที่ไหนส่งที่ไหนนะคะ อยากได้โปรโมชั่นนี้ทักเข้ามาหาแอมเลยเนาะแอมเป็นคนคุยตรงๆนะคะ ได้คือได้ไม่ได้คือไม่ได้นะคะ แล้วก็มี รับปรึกษานะคะทางด้านการ เคสลูกค้านะคะ ว่าลูกค้าประกอบอาชีพนี้จะจัดไฟแนนซ์กับเราได้ไหมนะคะทักเข้ามาหาเราก่อนนะคะ เรายินดีที่จะนำเสนอข้อมูลที่จริงทุกอย่างนะคะ จะไม่เป็นโปรขายฝัน นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาต ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าแอมจะเอารถรีวิวสวยๆ รุ่นไหนมาให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันอีกนะคะ ฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ชุดแต่งทั้งหมด เราบอกลูกค้าว่าเรามีการันตีให้ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ชุดแต่งภายนอกนะคะ หรือว่าภายในเนาะ เอาไว้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ